สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Playalot ครับ และวันนี้อยู่กับเกม NFT ที่ชื่อว่า Monsta Infinite ครับ คลิปนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโอนเหรียญ Moni กลับไปสู่ Binance Smart Chain หรือกระเป๋า MetaMask ของคุณครับ เพราะว่าหลักๆเลยเหรียญ Moni ที่อยู่บน Moni Wallet เอง เป็นคนละ chain กับ MetaMask นะครับ ใครที่อยากจะส่งเหรียญกลับไป คุณต้องผ่านวิธีการ bridge เท่านั้นครับ ส่วนคนที่โอนกลับไปโดยตรงสู่กระเป๋า MetaMask ต้องไปหาวิธีแก้กันนะ ซึ่งสามารถติดต่อได้ในแอดมินของกลุ่ม Telegram นะครับ คร่าวๆเลยคุณจะต้องไปเอา private key ใน MetaMask เพื่อไปใส่ตัว key ของตัว Moni มันจะค่อนข้างยุ่งยากนะครับ เพราะมันเป็นคนละ chain เนาะ แต่วันนี้ครับเขาเปิดขั้นตอนที่สามารถทำได้โดยการ bridge ผ่านหน้าเว็บไซต์ของเขา วิธีการจะเป็นอย่างไรขั้นตอนมีเยอะมากครับ รายละเอียด detail เป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปบอกเล่าวิธีการในการโอนเหรียญเฉยๆ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Playalot แล้วกลุ่ม Facebook Playalot ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารสำคัญในวงการเกม NFT นะ ก็หลายๆคนนะครับที่ทำการ bridge เหรียญ Moni จากตัว MetaMask ของคุณหรือ BSC เพื่อมาสู่ใน Moni Wallet นะครับ แล้วก็ทำการซื้อไข่ตัวเหรียญ STT นะครับ ปัจจุบันสามารถโอนกลับไปได้แล้วนะครับ เจ้าเหรียญ Moni นะ แต่เหรียญ STT ยังไม่ให้การโอนกลับไปนะครับ น่าจะราวๆช่วงกลางเดือนพฤศจิกายน ยังไงรอดูประกาศอีกทีนะครับ แต่ถ้าใครมี Moni สามารถเข้ามาดูตามคลิปนี้ได้เลยครับ ซึ่งขั้นตอนตอนนี้เขามีคำเตือนอยู่นะว่าเป็นการ bridging ก็คือการข้าม chain ระหว่าง Moni Chain ไปสู่ Binance Smart Chain นะครับ ถ้าเกิดมีความผิดพลาดประการใดตรงนี้นะข้อ 6 เลยครับ เขาบอกว่าเขาจะไม่รับผิดชอบนะ ถ้าคุณใส่รหัสตัวเลขกระเป๋าผิดใส่เลขกระเป๋าผิดใบ ใส่กระเป๋าผิด chain ตรงนี้ทุกคนก็ต้องตรวจสอบกันให้ดีๆนะครับ ขั้นตอนวิธีการในการ bridge เป็นอย่างนี้ครับ คุณเข้าหน้าเว็บไซต์ของเขาคือ bridge.monstainfinite เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะทำการเชื่อมต่อกระเป๋าของคุณให้เรียบร้อยครับ ซึ่งกระเป๋าที่จะทำการเชื่อมต่อตั้งต้น ก็คือกระเป๋าของ Monsta Wallet นั่นเอง ที่คุณจะโอนเหรียญออกนะ แล้วก็ทำการ approve ตัวกระเป๋าให้เรียบร้อยครับ เมื่อทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยมันจะขึ้นหน้านี้ครับ หน้าเดียวกับการที่คุณโอนเหรียญจากตัว Binance Smart Chain หรือ MetaMask ของคุณมายังกระเป๋าของ Monsta นั่นแหละครับ แต่คุณดูดีๆครับ ฝั่งซ้ายนะ ฝั่งฟอร์มเนี่ยมันจะขึ้นเป็น Monsta Chain นะครับ ฝั่งปลายทางฝั่งขวาจะไป Binance Smart Chain นะครับ แสดงว่าตอนนี้ขั้นตอนอยู่ในระหว่างการโอนจาก Monsta Wallet ไปสู่ตัว MetaMask หรือ BSC Chain ของคุณนั่นเองครับ ใส่ยอดเงินที่ต้องการให้เรียบร้อยทางฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็ทางด้านล่างตรงนี้นะ address ด้านล่างคือ address ปลายทาง หรือที่อยู่ของกระเป๋าของคุณใน MetaMask นั่นแหละฮะ ทำการกด unlock แล้วก็ confirm ฮะ confirm ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ transfer ขั้นตอนเนี่ยเหมือนกับการโอนเงินเข้ามาสู่ตัวของ Monsta Wallet เลยนะครับ ตอนแรกเนาะก็เช็คให้ดีๆแล้วกันนะครับ ฝั่งซ้ายคือ Monsta ฝั่งขวาคือ BSC ครับ ใส่ยอดเงินใส่เลขที่กระเป๋าด้านล่าง ตรวจเช็คก่อนที่ทำการ confirm นะครับ เมื่อคุณ confirm เรียบร้อยครับ ก็กดทำการยืนยันผ่านค่าแก๊สนะ ทีนี้มันจะมีปุ่มทางด้านบนครับ ที่ขึ้นมาด้านบนที่วงกลมตรงนี้เนี่ยที่ชื่อว่า Claim Token ครับ เมื่อโอนเสร็จแล้วคุณจะต้องเข้ามากด Claim Token ก่อนนะ เข้ามาในหน้าทางด้านนี้นะครับ เคลมผ่านตัว Monsta Wallet Monsta Wallet ก่อนนะ ขั้นตอนเนี่ยเรียงมาเลยนะครับ เมื่อเคลมเรียบร้อยครับ คุณก็ disconnect ตัว Monsta Wallet ของคุณให้เรียบร้อยครับ เราจะเข้ามาในเว็บไซต์อันนี้อีกรอบหนึ่งครับ เพื่อเชื่อมต่อ Wallet อีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ครั้งนี้ครับ นอกจากการที่คุณจะเชื่อมต่อ Monsta เหมือนตอนครั้งแรก คุณต้องไปเลือกในกระเป๋า MetaMask Wallet ของคุณครับทำการเชื่อมต่อในโซนของ MetaMask ครับ และเข้าไปทำการเคลมโทเค็นกันอีกรอบหนึ่งครับนะแล้วก็เมื่อเคลมโทเค็นเสร็จกดยืนยันค่าแก๊ส สุดท้ายครับ เหรียญของคุณจะถูกโอนย้ายมาจาก Monsta Wallet สู่ BSC หรือกระเป๋า MetaMask เรียบร้อยครับ ย้อนกันอีกทีนะอันดับแรกเชื่อมต่อกระเป๋าของ Monsta Wallet ของคุณครับทำการโอนส่งปลายทางเป็นเลขของ MetaMask เมื่อโอนเรียบร้อยยืนยันเช็คดูเลขที่กระเป๋าให้เรียบร้อยครับ เมื่อ confirm แล้วไปดูที่เคลมโทเค็นเคลมใน Monsta Wallet 1 รอบ และ log out ครับ ไปเชื่อมต่อของ Binance กระเป๋า MetaMask และเข้าไปเคลมอีก 1 รอบด้วยกระเป๋าของ MetaMask ของคุณ หลังจากนั้นนะครับ ต้องใช้เวลาราวๆ8ชั่วโมงนะ ที่เขาแจ้งเตือนในหัวของเอกสารชุดนี้นะครับ คุณก็จะได้รับเหรียญของคุณเป็น Moni กลับไปสู่กระเป๋า MetaMask ครับ หลังจากนั้นคุณจะเอาไปใช้ทำไรเอาไปขายแลกเปลี่ยนทำกำไรหรืออะไร อันนี้แล้วแต่คุณนะครับ ก็ลองดูนะทำทีละ step นะครับ ยังไงผมจะทิ้งลิงก์ตัวนี้ใน Medium เนี้ยเอาไว้ด้วยเผื่อคนอยากจะเข้าไปดูทีละ step เป็นแบบรูปภาพกันอีกทีนะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้ละกัน ใครที่โอนผิดวิธีไม่ใช่การ bridge ไปติดต่อกลุ่มแอดมินใน Telegram นะครับของ Monsta Thailand เนาะแล้วก็เดี๋ยวเขาจะช่วยแก้ไขปัญหาให้คุณเองนะครับ ก็เช็คกันดูดีๆก่อนนะฝากไว้เท่านี้ละกันสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ